พี่น็อต นอนนิ่งๆสิ
อ๋อจ้า พี่ขอโทษนะ
พี่น็อต คือว่าฉันรู้สึกเพลียๆเหมือนจะไม่ค่อยสบายเลยอะพี่น็อตช่วยไปส่งซันที่ทำงานได้ไหม
โอเคเดี๋ยวพี่อ่ะ โอ้ยโอ้ย ซัน อยู่ๆพี่ก็รู้สึกปวดหัว รู้สึกหนาวหนาวร้อนๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะเหมือนคนจะเป็นไข้ พี่ว่า พี่ไปส่งซันไม่ได้แหละซันเองนะ
จริงเหรอทำไมอยู่ๆถึงเป็นไข้ขึ้นมา เมื่อวานก็ยังปกติดีอยู่เลยอะ เฮ้ย หนูมีงานด่วนที่บริษัทด้วยสิ
เออซันพี่ต้องขอโทษซันจริงๆนะที่พี่ไปส่งซันไม่ได้อ่ะเอาแบบนี้ไหมถ้าพี่หายจากเป็นไข้เมื่อไหร่เนี่ยพี่สัญญานะพี่จะไปรับไปส่งซันทุกวันเลย นะ
ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูรีบไปรีบกลับนะคะ เดี๋ยวหนูฝากแนทดูแลพี่แล้วกันเนาะ
โอเคจ้าโอเคขอบคุณซันมากเลยนะ
แนทฉันฝากแกดูแลพี่น็อตด้วยนะ
ได้เลยแก เป็นไข้เหรออืมแต่ว่าตัวก็ไม่เห็นร้อนเลยนี่
พี่ก็มีไข้นิดนึงนะ แต่ว่าพอพี่เห็นเนี่ยแล้วเนี่ย พี่กลับแข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยรู้ไหม
พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ย
นี่อีกอย่างอ่ะพี่ยังจำเรื่องเมื่อคืนได้ขึ้นใจเลยนั่นรู้ไหม
พี่น็อตอย่าพูดดังสิคะ เดี๋ยวซันก็ได้ยินหรอก
ซันเขาไม่รู้ง่ายขนาดนั้นหรอกมันโง่จะตาย นี่อีกอย่างอ่ะ นายก็ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
พี่น็อต หายดีหรือยัง นี่ฉันซื้อมังคุดมาฝากด้วยนะ
เฮ้ย
ทำอะไรกันอะ
เอ้ย ซันเออซัน ซันคือว่า พวกเราสองคนไม่มีอะไรกันเลยนะ มันไม่ใช่อย่างที่ซันเห็นแล้วก็ไม่ใช่อย่างที่ซันคิดด้วย
ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่ว่าแกจะมานอนกับแฟนฉันหรอกเหรอ
ซันคือว่าฉันเออ
ตอบมาสิทั้งคู่เลยตั้งแต่เมื่อไหร่ วันนั้นที่พี่บอกว่าจะมานอนบ้านฉันเพราะบ้านพี่ไฟดับอะหรือที่จริงพี่จะมานอนกับมันกันแน่
เออซัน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 คือว่า พี่แค่เหนื่อยอ่ะ แล้ว พี่ไม่ได้ตั้งใจด้วย
ไม่ได้ตั้งใจพี่คิดว่าฉันโง่มากนักเหรอ
อุ๊ย ซันนี่แกถ่ายคลิปไว้ด้วยนะฮะ
อืมใช่ ฉันรู้มาตั้งนานแล้วแหละว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลอะ คืนก่อนฉันก็เลยแอบติดกล้องไว้ในห้องกะจะจับให้มันได้คาหนังคาเขาอะ
ทีนี้แกทำไงต่ออ่ะ
ฉันก็จะเอาหลักฐานทั้งหมดอะส่งให้บริษัทมันดู จะได้รู้ว่าผู้ชายที่อ้างว่ารักฉันอะมันเลวแค่ไหน
อืม เอาแล้วส่วนเรื่องของอีนั่นอะอีอีแนทอะ
ยายนั่นน่ะเหรอฉันก็จะส่งคลิปให้แม่มันดูให้มันอับอายไปพร้อมกันเลย
เออซัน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  พี่ขอโทษนะวันนั้นนะพี่พลาดพี่เมาพี่เลยไม่รู้ตัวซันพี่ขอโทษ
พลาดเมา พี่พูดออกมาได้ยังไงอ่ะพี่ไม่อายตัวเองบ้างเหรอถ้าวันเนี้ยฉันจับไม่ได้มันจะมีอีกกี่ครั้ง
ซันคือว่าฉันขอโทษนะฉันแค่เผลอไปอะซันฉันขอโทษ
เผลอคนที่เผลออ่ะเขาจะไม่ทำซ้ำหรอกนะแต่พวกแกสองคนน่ะมันตั้งใจ
ซัน ทั้งนี้อย่างนั้นนะพี่ขอซันเลยนะขอแค่อย่างเดียว ซันอย่าแฉพวกพี่เลยคือว่าถ้าซันแฉพี่แล้วก็พี่ต้องอับอายแน่ๆอ่ะขอขอนะซัน
พี่กลัวอายด้วยเหรอถ้าพี่กลัวอายอ่ะพี่ก็ไม่ควรทำตั้งแต่แรก ต่อจากเนี้ยพวกเราสามคนอ่ะต่างคนต่างอยู่ส่วนบ้านหลังเนี้ยพวกแกสองคนไม่มีสิทธิ์มาเหยียบที่นี่อีก แล้วฉันจะให้โอกาสพวกแกเก็บข้าวของแล้วก็ใส่หัวไปซะก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจ
ซันซันซัน โถ่ย อะไรวะเนี่ย
พี่นะ
โอ๊ย เธอก็ผิดเหมือนกันนั่นแหละโทษฉัน